สำนักสงฆ์ร้างอาจารย์ซ่วน อุทยานหุ่นปั้นฝังวิญญาณ ผสมกระดูกผีตายโหง พระอาจารย์ซ่วนเป็นยอดพระเกจิชื่อดังแห่งยุค ที่ได้ทำการปลุกเสกของขลังไว้เป็นจำนวนมาก เดิมที ท่านเคยอยู่ที่วัดท่าลาดใต้ แต่เมื่อผู้คนมาขอของขลังมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านก็ได้ย้ายมาก่อตั้งสำนักสงฆ์ของตนขึ้นมาแทน สำนักสงฆ์ของพระอาจารย์ซ่วน ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นพื้นที่ขนาด 12 ไร่ เป็นสถานที่สุดหลอนอันดับ2ของประเทศไทย ที่เต็มไปด้วยหุ่นปั้นจากวรรณคดี และความเชื่อทางศาสนาของไทย จีน และอินเดีย จำนวน 242 ตัว เช่น เจ้าแม่กาลี เทพ 8 เซียน เจ้าแม่กวนอิม ยักษ์จากวรรณกรรมเรื่องพระอภัยมณี ยักษ์จากเรื่องนาง12 หรือขุนโจรที่มีชื่อเสียงในอดีต และยังมีหุ่นปั้นอีกจำนวนหนึ่งที่ยังปั้นไม่เสร็จ เมื่อท่านมรณภาพไปในปี 2536 สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ค่อยๆร้างผู้คน ไร้การดูแล จนเถาวัลย์และวัชพืชเติบโตขึ้นมาเกาะเกี่ยวหุ่นปั้น ยิ่งทำให้สถานที่แห่งนี้เกิดความหลอนและวังเวงเพิ่มขึ้น จนกลายเป็นแหล่งท้าทายความสยองขวัญสำหรับเหล่าคนชื่นชอบเรื่องลี้ลับ หุ่นปั้นในสำนักสงฆ์ถูกปั้นขึ้นอย่างปราณีต ทั้งยังผสมกระดูกของผีตายโหงเข้าไปด้วย จึงทำให้ดูเหมือนกับคนจริง และในตอนที่พระอาจารย์ซ่วนอยู่ จะต้องทำพิธีเซ่นไหว้หุ่นปั้นเหล่านี้ตลอด ชาวบ้านจึงเชื่อว่า หุ่นปั้นเหล่านี้คือสาเหตุของความแปลกประหลาด หรือเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในสำนักสงฆ์ ผู้ที่เคยไปเที่ยวชมบอกว่า รู้สึกเหมือนกับว่า ดวงตาของหุ่นมองตามพวกเขาไปตลอด สายตาคล้ายกับว่ามีดวงวิญญาณสิงอยู่ในหุ่นปั้น บางก็ว่า รู้สึกเสียวสันหลังอย่างอธิบายไม่ถูก เมื่อเข้าไปในสำนักสงฆ์ ชาวบ้านบางคนยังบอกอีกว่า เคยเห็นหุ่นปั้นออกมาเดินกันตอนกลางคืน วันดีคืนดี ก็เห็นคนดูแลสำนักสงฆ์คนสุดท้ายที่เสียชีวิตไปแล้ว เดินไปมา นอกจากความวังเวงของสถานที่แล้ว หุ่นปั้นบางตัวก็มีประวัติสุดหลอน เช่น แม่สมบัติ ว่ากันว่าเกิดจากเรื่องจริงของหญิงสาวที่ตายท้องกลม เหมือนแม่นาคพระโขนง หลังจากที่แม่สมบัติตายไป วิญญาณก็ไม่ยอมไปสู่สุคติ แต่กลับไปตามหาสามี และหลอกหลอนผู้คนไปทั่ว จนชาวบ้านทนไม่ไหว จึงนิมนต์ให้พระอาจารย์ซ่วนช่วยเหลือ ท่านก็ปราบผีแม่สมบัติได้สำเร็จ ก่อนจะนำเอากระดูกแขนของแม่สมบัติมาปั้นผสมกับวัสดุอื่นเป็นหุ่นปั้น และร่ายคาถาสะกดวิญญาณไว้ไม่ให้ออกไปอาละวาดอีก สำนักสงฆ์ของพระอาจารย์ซ่วน ถูกปล่อยทิ้งให้รกร้างเป็นเวลากว่า 30 ปี นับตั้งแต่ปี 2536 ถึงปี 2566 เนื่องจากเป็นสถานที่ส่วนบุคคล ที่พระอาจารย์ซ่วนได้ใช้ที่ดินส่วนตัวสร้างขึ้น แต่ปัจจุบันได้มีการปรับปรุงสถานที่ทำให้ดูน่ากลัวน้อยลง แต่งแต้มสีสันให้หุ่นปั้นดูสดใส ทำให้มีผู้คนมาเยี่ยมชมมากขึ้น และยังมีบางส่วนที่มาเพื่อลองของ ว่ามีวิญญาณในหุ่นปั้นจริงหรือไม่
ผีเจ้าบ่าวเจ้าสาวในพิธีมิงหุ่น แต่งงานกับผี มิงหุ่น แปลว่าพิธีแต่งงานผี เป็นพิธีกรรมการแต่งงานหลังความตายของชาวจีน ที่มีมาตั้งแต่สมัยเมื่อ 3,000 ปีก่อน เชื่อว่าเป็นตำนานที่เกิดในสมัยโบราณ เมื่อเจ้านายเสียชีวิต สัตว์เลี้ยงที่เจ้านายรัก ข้าวของเครื่องใช้ที่ชอบ หรือเครื่องประดับที่สมฐานะ และค่ารับใช้ของเจ้านายจะถูกฝังไปพร้อมๆกัน เพื่อไปรับใช้ต่อในปรโลก โดยไม่สนใจว่าผู้ที่ถูกฝังตามไปนั้น จะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ประกอบกับที่ชาวจีนยึดหลักความเชื่อว่า ลูกหลานต้องแต่งงานสืบทอดทายาทเพื่อขยายชื่อแซ่ต่อไป ลูกชายที่ไม่ได้แต่งงาน จะถือว่านำความอับอายมาสู่วงตระกูล ลูกสาวที่ไม่ได้แต่งงาน จะไม่ได้รับอนุญาตให้ฝังอย่างเป็นทางการ การตายทั้งที่ยังไม่แต่งงาน จึงถือเป็นความอกตัญญูต่อบรรพบุรุษเป็นอย่างมาก จึงถือได้ว่าพิธีมิงหุ่นนี้มีไว้เพื่อหาคู่แต่งงานให้แก่ลูกชายลูกสาวที่ตายไปแล้วนั่นเอง หากเป็นชายจะเรียกผีเจ้าบ่าว หากเป็นหญิงจะเรียกผีเจ้าสาว เรื่องเล่าในตำนานมิงหุนในฝั่งผีเจ้าบ่าวเล่าว่า ชายหนุ่มคนหนึ่งเสียชีวิตทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงานเพราะไม่มีคนรัก เมื่อตายไปก็ต้องใช้ชีวิตในปรโลกอย่างเปลี่ยวเหงา และถูกบรรพบุรุษตำหนิ จึงมาเข้าฝันพ่อแม่ให้หาเจ้าสาวมาแต่งงานด้วย ตอนแรกพ่อแม่ก็คิดว่าตนเองเสียใจ ที่ลูกชายตายจากไปจนฝันร้าย ทว่าเมื่อลูกชายมาเข้าฝันบ่อยๆ พ่อแม่ก็เริ่มกลัวว่าวิญญาณของลูกชายจะไม่เป็นสุข และกลัวว่าจะถูกวิญญาณตามรังควานจนเกิดเรื่องร้ายๆ จึงตามหาเจ้าสาวและจัดพิธีแต่งงานหลังความตายให้ลูกชาย นับจากนั้นมาลูกชายก็ไม่มาเข้าฝันพ่อแม่อีกเลย และในตำนานของฝั่งผีเจ้าสาวก็มีเรื่องเล่าว่า หญิงสาวคนหนึ่งเสียชีวิตก่อนวันแต่งงาน วันหนึ่งน้องสาวของเธอแต่งงานกับชายคนรัก พี่สาวที่เป็นโสดเห็นแล้วเกิดความอิจฉา จึงคอยรังควานน้องสาวและคนในครอบครัว ทำให้โชคร้ายหรือเจ็บป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุ ทางครอบครัวได้คำแนะนำจากคนทรงว่า ต้องจัดงานแต่งงานให้พี่สาวที่ตายไปแล้ว เพื่อยุติปัญหา จึงศพผู้ชายมาทำพิธีแต่งงานให้ผีพี่สาว และพี่สาวก็ไม่เคยมารังควานคนในครอบครัวอีกเลย ไม่ว่าจะมีที่มาอย่างไรก็ตาม ชาวจีนก็ถือธรรมเนียมว่า หากชายหรือหญิงใดที่อยู่ในวัยแต่งงานเสียชีวิต ก่อนที่จะได้แต่งงาน ก็ควรทำพิธีมิงหุ่น เพื่อไม่ให้กลายเป็นวิญญาณร้าย พิธีมิงหุ่นทำเหมือนการแต่งงานจริงทุกอย่าง มีการใช้แม่สื่อหาคู่แต่งงานที่เหมาะสม โดยพิจารณาจากความเท่าเทียมกันของสองฝ่าย เมื่อตกลงกันได้ ก็จะเตรียมสินสอดของมีค่าต่างๆ ที่ทำขึ้นจากกระดาษเหมือนที่ใช้ในพิธีกงเต็ก และจัดพิธีแต่งงานเหมือนของจริง โดยใช้หุ่นจำลองหรือป้ายวิญญาณแทนตัวเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาว จากนั้นก็ทำพิธีเหมือนปกติ และจบท้ายด้วยการเผาข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างในพิธี ที่ทำจากกระดาษทิ้ง เพื่อไม่ให้กลิ่นอายความตายติดอยู่กับผู้ร่วมพิธี เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีมิงหุ่น และถือว่าผู้ที่แต่งงานเข้านั้นเป็นลูกเขยลูกสะใภ้ที่ถูกต้องตามพิธีการ